บ่าย 3 โมงเย็นของวันที่ 21 สิงหาคม พศ 2567 มิสเตอร์เฮซ่าจาก UAE ได้เดินเข้ามาที่ร้านพร้อมกับแจ้งบอกว่า หลายเดือนที่แล้วเคยเอารูปมาเขียนที่นี่ แล้วก็มาครั้งนี้ก็อยากจะให้เขียนรูป อีกรูปหนึ่งเพิ่ม เป็นรูปครอบครัวซึ่งฉากหลัง เป็นน้ำตก ก็เลยได้แนะนำแกไปบอกว่าถ้าเอา เฉพาะคนครึ่งตัวก็จะเขียนง่าย แต่ถ้าหากเอาทั้งหมด หน้าก็จะเล็ก ก็จะใช้เวลาเขียนมากอยู่พอสมควร มิสเตอร์ เฮซ่าบอกว่าอยากได้ ทั้งหมดก็คือเต็มตัว ก็เลยบอกให้แกเลือกไซส์ที่ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย แกเลือกไซส์ 24 นิ้วคูณ 32 นิ้ว หรือประมาณ 60 เซนคูณ 80 เซน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้แจ้งแกไปบอกว่าถ้าจะเขียนเล็กกว่านี้ ก็ คงจะลำบากหรือว่าคงจะ เสร็จยากแล้ว เพราะว่าหน้าจะเล็กมาก พูดถึงขนาดของรูปเขียนถ้าลูกค้าให้ความสำคัญหรือว่าใส่ใจต่อรูปควรที่จะวัดตำแหน่งที่จะแขวน หรือว่าให้ คำนวณตำแหน่งคร่าวๆมา เผื่อเวลาที่จะนำรูปไปติดตั้งจะได้ match กับพื้นที่ที่เรา เลือกไว้ หรือมีลูกค้าบางท่านก็จะจดรายละเอียดมาให้ทั้งหมด แล้วก็ให้ช่างคำนวณไซส์ที่จะเขียนรูปให้ถือว่าดี แล้วก็เหมาะสำหรับ คนที่จะเขียนรูป เพื่อที่จะไปติดในตำแหน่งที่ตัวเองต้องการ มิสเตอร์เฮซ่าได้สั่งงานวันที่ 21 สิงหาคม 2567 นัดรับงานวันที่ 26 สิงหาคม เขียนงานชิ้นนี้ด้วยสีน้ำมันใช้เวลารองพื้น มากสักหน่อย เพราะว่าเวลารองพื้นที่ละเอียดมากๆ หรือว่า เกือบจะเสร็จ เพียงที่เรา มาแตะเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็สามารถที่จะเสร็จได้เลย เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในการวางแผนก่อนที่จะเขียนรูป ในกรณีที่เราไม่ได้วางแผนไว้เขียนรูป ตามอารมณ์ การเขียนงานชิ้นนั้นๆ ก็จะล่าช้าหรืออาจจะเสร็จไม่ทัน กับเวลาที่ลูกค้านัดไว้ก็เป็นได้ สูตรที่นำมาเขียนรูปอยู่ บ่อยๆ นั่นก็คือยิ่งช้าก็ยิ่งเร็ว เมื่อวางแผนดีผลย่อมออกมาดี อย่างน้อยก็ประหยัดเวลาและก็สามารถจะเคลียร์งานชิ้นอื่นๆได้อีกด้วย เขียนรูปนี้อยู่ 4 วัน มีการปริ้น ซีร็อกซ์ขยาย แล้วก็ draft sketch รองพื้นอยู่ 3 วัน แล้วก็เก็บรายละเอียดอีก 1 วัน วันที่ 26 ช่วง 6 โมงเย็น มิสเตอร์เฮซ่าได้เข้ามารับรูปใจชอบใจ แล้วก็ กล่าวขอบคุณ ขอบคุณมิสเตอร์เฮซ่า จาก UAE ที่ให้ความไว้วางใจ ขอบคุณมาก ๆ ครับ